สวัสดีครับผมตั้มภูสิทธิ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์วิรัตน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ เราอยู่กันที่สายใต้ใหม่นะครับตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับผมกับอาจารย์วิรัตน์เนี่ยอยู่ที่นี่ยาวเลยนะครับเพิ่งเช่าพระกรุวัดกลางตลาดพลูได้นะครับเป็นปางซ่อนหาด้วยเป็นพิมพ์นิยมนะฮะหายากเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง หนังก่อนนะฮะเมื่อวานผมไปดู เรื่องพระแท้คนเก๊มาครับอาจารย์สนุกครับสนุก
ครับ รอบสื่อเมื่อวานผมไม่ว่างไปครับ
ก็ แบบใช่ ครับโหถ้าอาจารย์ว่างนี่อยากจะเจออาจารย์ไปชมด้วย
แต่ก็ คงต้องหาโอกาส ไปดูครับเพราะว่าตอนเรื่องหลานม่านี่พอเกี่ยวกับตลาดพลูเราคนตลาดพลูก็จะทำให้ใจอยากจะดู
ครับ ครับ ครับ
นี่มันเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วผมก็เป็นเซียนพระผมก็
ครับ
อยากหาวันว่างไปดูครับ
ครับผมเข้า3 เมษายนนี้นะครับผมดูมาแล้วสนุกครับอาจารย์
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตีแผ่วงการพระของแบบที่เราอยู่กันนะฮะ
ครับ
เป็นเรื่องของพระเครื่อง พระสมเด็จของในเรื่องชื่อเยรัต
ครับ
นะครับแล้วก็มีการแย่งพระกันตามหาพระกันนะครับสนุกครับดูอย่างแบบบันเทิงครับผมโอเคยังไงก็ฝากหนังเรื่อง
ครับ
The Stone พระแท้คนเก๊ของเป้อารักษ์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์วิรัตจะไปดู
ครับผมเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับตลาดพลูนี่ผมก็ต้องไปชมให้ได้ครับ
เหมือนกัน ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับเมื่อกี้เพิ่งเช่าได้นะฮะมีคนเอาพระ ปางซ่อนหานะครับกรุวัดกลางตลาดพลูเนี่ยมาขายที่หน้าตู้นะฮะ ผมกับอาจารย์วิรัตก็ซื้อได้ไว้นะครับก็เลยอยากจะเอามาเล่าว่า กรุวัดกลางตลาดพลูเนี่ยซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์วิรัตนะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับอาจารย์
วัดกลางตลาดพลูนี่หรือชื่อ เต็มว่าวัดจันทาราม
ครับ
อยู่ติดกับวัดอินทาราม ย่านตลาดพลู สร้างในสมัย รัชกาลที่ 4 ตอนต้น ก็เป็นพระ เนื้อชินตะกั่วลงรักปิดทอง แล้วก็เอาไป ติดบนแผงไม้ ติดด้วยรักข้างหลังบางองค์ก็ตอกตะปูแล้วก็ติดไว้หลายๆองค์เป็นปางซ่อนหาที่เขานิยมสุดพิมพ์อันดับ2ก็พิมพ์เจดีย์แล้วก็พิมพ์พระประจำวันพิมพ์นาคปกสะดุ้งกับพิมพ์ยืนพิมพ์ยืนคู่กันพิมพ์สมาธิมีทั้งหมดเป็นสิบสิบพิมพ์นะครับลงรักปิดทองหมด
ครับ
แล้วก็ตอกตะปูบ้างไม่ตอกตะปูบ้างพิมพ์นอนพิมพ์อะไรเงี้ยมีครบหมด
ครับ ครับ
พระชุดนี้คนตลาดพลูนิยมห้อยกันเพราะว่าเป็นพระเก่าแล้วก็พระดีแล้วก็ อาจารย์เท่า พระเกจิ ชื่อดังสมัยโบราณสมัยรัชกาลที่ 4เนี่ยก็ ปลุกเสกแล้วก็สร้างร่วมปลุกเสกมาเรื่อย ปลุกเสกมานานแล้วก็ พอปี 2485เนี่ย ได้มีการซ่อมพระอุโบสถก็เลย รื้อไปรื้อมาก็ไปเจอพระเนี่ยติดกระดานรอบโบสถ์เลย
ครับ
แล้วก็ปางซ่อนหาเนี่ย ที่นิยมสุดก็ว่า พิมพ์เนี่ยมันมีพระวัดอนงสร้างเป็นเมฆสิทธิ์แล้วก็ หลายวัดที่สร้างกันแล้วพิมพ์เนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ย
ครับ
เขามีประสบการณ์ผมก็ ใกล้ชิดกับเขาชื่อเฮียสิทธิ์ตลาดพลูครับ เขาก็ เอาไปลองไปทดสอบยิงมาครับสมัยก่อน
ครับ
ยิงไม่ออกครับพิมพ์นี้
ครับอืม
ก็เป็นที่ฮือฮากับเซียนพระย่านตลาดภูมาสแกเลยครับรุ่นนี้เขาก็หากันตั้งแต่20
ครับ
ปี 30 ปีที่แล้วครับ
ครับ
ผมก็เก็บตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับ
อ๋อ
ผมเคยมีเป็นร้อยๆองค์เลยครั้งหนึ่ง
ครับ เฮียสิทธิ์ตลาดพลูเนี่ยสามารถลอง search ดูได้นะฮะน่าจะ
แล้วมีคลิปเก่า
เหมือนจะมีคลิปเก่าของคุณชัยตลาดพลูกับ
ครับ คุณเมย์
คุณเมย์ตลาดพลูที่สัมภาษณ์เอาไว้
แล้วมีพูดถึงผมด้วย
ครับแล้วพูดถึงอาจารย์วิรัตน์ด้วยนะครับ
ผมก็พูดถึงเขาบ้างวันนี้เพราะว่า
ครับโอ้
รุ่นนี้ดีจริงๆครับ
ครับ
พระตลาดพลูเนี่ย
ครับ
เก่งไรวะแต่รุ่นนี้แนะนำเลยครับเขาเป็นของดีราคาถูกครับ
ครับ อันนี้ พุทธคุณเป็นยังไงครับอาจารย์เด่นทางด้าน
คงกระพันแคล้วคลาด
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
คงกระพันแคล้วคลาดยืนแล้วก็ เมตตา ค้าขายก็ดีเพราะว่าปลุกเสกมาหลายยุคหลายสมัยเป็นร้อยๆปีพระ
ครับ
ทั้งวัดกลางมาร่วมเสกในโบสถ์อ่ะแล้วก็ปลุกสวดมนต์ทุกวันอ่ะ
ครับ ก็เหมือนอัดพลังเข้าไปทุก่วันทุกวันนะฮะ
ใช ชาร์จทุกวัน
ครับ
รุ่นนี้ดีครับ
อืม ครับ
แต่ว่าด้วยเป็นเนื้อตะกั่วคนก็คิดว่าเอ้ย ของย่อยของย่อยแต่ตอนหลัง
ครับ
คนมีประสบการณ์คนตลาดพลูจะรู้ดีครับ
ฮะ
ผมอยู่ตลาดพลูผมก็อยากจะแนะนำครับ
องค์นี้สวยนะฮะ
สวยครับ
อย่างราคาเป็นไงครับอาจารย์
พิมพ์ซ่อนหานี่หลายๆพันถึงหมื่นนิด
อ๋อยังไม่ถึงหมื่นหรือว่า
ๆไม่ถึงหมื่นไม่
ครับ
ถ้าสวยๆก็หมื่นกว่าเขาเล่นกันนะแต่สมัยก่อนที่ผมเล่นองค์พันกว่าบาทเอง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยองค์พันกว่าบาทแต่ตอนหลังตามยุคตามสมัยเดี๋ยวนี้ก็พระก็ พิมพ์อะไรที่สร้างน้อยและหายากก็จะขึ้น เวลาเขาเช่ากันแบบ องค์นี้เจ้าของหวงก็มีการบุกกันถึงหมื่นกว่า
อืมครับ
แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปก็ร่วมๆหมื่น
ตอนซื้อเนี่ยไม่รู้ราคานะครับ ตอนซื้อไม่รู้ราคา ก็สวนราคาไปแบบ
ผมเล่นแต่องค์พันกว่าบาทสมัยนั้น
เล่นๆ ครับ ฮะ
ครับพิมพ์นี้แพงสุด
อ๋อ
แล้วก็พิมพ์เจดีหายาก
ครับ ต้องถือว่าเป็นของดีตลาดพลูนะฮะของดีราคาไม่แพง
ครับ ไม่แพงครับ
นะฮะแล้วก็นิยมกันมานานนะฮะเราเคยได้ยินอยู่แล้วว่ากรุวัดกลางตลาดพลูเนี่ย เป็นพระที่ยอดนิยมในย่านตลาดพลูด้วยแล้วก็เฮียสิทธิ์ตลาดพลูเนี่ยก็มีประสบการณ์เพราะว่าไปลองยิงด้วยตัวเองนะฮะลองหาคลิปดูมีเล่าถึงอยู่เหมือนกันนะฮะส่วน
แนะนำหนึ่งในพวงสร้อย
ครับ
ทางเลือกของดีราคาถูก
ครับ
เวลาเราได้ของอะไรมาเราก็จะทำคลิปให้ดูครับแนะนำให้คนที่ชื่นชอบพระเครื่องได้รู้ครับว่า
อ๋อโอเค ครับ
แบบไหนที่เซียนเขานิยมมาแล้วก็มีประสบการณ์ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆครับ
ครับ ถ้าพูดถึงความเป็นพระกรุเนี่ยครับอาจารย์ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยคือจะบอกว่า
ครับ
ผมก็เป็นคนยุคกลางค่อนไปทางเก่าส่วนอาจารย์เป็นคนยุคเก่าไปแล้วนะฮะ สไตล์การเล่นพระของคนยุคเก่ากับคนยุคปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะอย่างพระกรุเนี่ยอาจจะ
ครับ
ลดความนิยมลงกว่าในอดีต
ครับ
นะฮะอาจจะไปเล่นเกจิ
เพราะไม่รู้ว่าใครสร้างบ้างอะไรบ้าง
ครับ ที่มาอาจจะไม่ชัดเจนหรืออะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรายังนิยมกันอยู่เนี่ยก็คือว่าประสบการณ์ที่เล่าขานกันมานะครับแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อเท็จจริงที่มันถูกบันทึกเอาไว้นะครับผมเราก็ต้องยืนยันตามนั้นครับก็เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะถ่ายตรงนี้มันไกลมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปใหญ่ๆให้ดูแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ เอางี้ผมไม่รู้ราคานะผมไม่รู้ราคาขายแต่ผมรู้ว่าผมราคาซื้อมาเนี่ยเท่าไหร่ อาจารย์ลองเปิดราคาเลยครับว่าถ้าองค์เนี้ยถ้าจะขายเท่าไหร่ครับ
ผมว่าเล่นกันหมื่นบวกลบอ่ะ หมื่นบวกลบสภาพนี้
หมื่นบวกลบ งั้นผมเปิดที่ 12,000 บาท นะครับถ้าชอบดูแล้วชอบเนี่ยลองทักมาลองต่อราคามาได้นะครับผมรู้แต่ราคาซื้อแต่ว่าราคาขายเนี่ยอยู่ที่คุณนะฮะ ครับผมก็ตอนนี้ ประมาณนี้นะฮะเรานั่งคุยกันแบบสบายๆครับเพราะว่า ผมกับอาจารย์วิรัตก็นั่งกันยาวๆนะเพราะว่ามีข่าวแผ่นดินไหว
ครับที่นี่แข็งแรงดีครับสายใต้ SC
ที่นี่ก็แข็ง ครับแข็งแรงดีนะครับไม่สั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ยังได้ซื้อพระ
มีนัดใหญ่วันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันเสาร์ครับ
ครับ
วันธรรมดาอังคารพฤหัสอาทิตย์ก็พอมีคนครับมีแผงจรมาเปิดครับ
ครับ
มีคน มาขายมาปล่อย ทั้งวันนะครับ
ครับ
บางทีคนมานั่งรถบขส.ก็ติดขึ้นมาปล่อยวันนี้ครับ
ใช่เหมือนอย่างที่เราได้องค์นี้นะฮะ
สรุปแล้วที่นี่มีเปิดทุกวันวันคนน้อยกว่าคนเยอะคนเยอะก็มีจันทร์พุธศุกร์เสาร์
ครับ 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 แล้วก็นี่นะฮะ เหมือนเดิมครับรับเช่าพระนะครับถ้าใครมีพระ ที่เราสนใจนะฮะ ลองส่งมานะฮะทาง inbox ทางชื่ออาจารย์วิรัตแสงชัยกุลก็ได้หรือตั้มภูสิทธิ์ก็ได้นะครับลองส่งมาดูถ้าเกิดชอบเนี่ยเราจะทักกลับไปนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับตู้นี้เบอร์ C22 นะฮะของผมตู้ C23 นะอยู่ติดกันนะฝั่งตรงข้ามกับร้าน
22 23 24เลยครับ
ครับ22 23 24เลย3ตู้เลยทะลุไปถึงนู่นเลยนะฮะเรียกว่าถ้าจะเป็นแบบทั้งโซนเลยร้านอยู่ฝั่งเดียวกับที่ออกบัตรนิตยสารพระท่าพระจันทร์นะครับตรงข้ามกับร้านคุณโต้ท่าพระจันทร์เลยถ้าหาไม่เจอยังไงเนี่ยโทรมานะผมมีเบอร์เอาไว้อยู่แล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนี่ยนะครับอาจารย์เดี๋ยวคลิปจะยาวไป
ครับเดี๋ยวเราได้อะไรเราก็มาอัดคลิปให้ท่านชมบ่อยๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ